คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมาและลูกหลาน สร้างกุศลในโอกาสวันคล้ายวันเกิด แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน พลโท บุญญเกียรติร้อยตรีชำนาญอ่วมบุญมาญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญ จงได้บังเกิดมี จากการที่ให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสะอาดอ่วมบุญมาและลูกหลานให้ท่านพลโท บุญญเกียรติให้ร้อยตรีชำนาญบุญมาพร้อมทั้งญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลาน ศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพคืนวันพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคืนที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อารมณ์ที่เป็นนามทางใจฝ่ายอกุศลนะครับ สร้างอารมณ์ที่เป็นนามทางใจฝ่ายอกุศล มีความไม่รู้เป็นอารมณ์ไว้มีความไม่รู้เป็นอารมณ์ไว้มีความไม่รู้เป็นอารมณ์ไว้ พอวันสุดท้ายมีความไม่รู้เป็นอารมณ์เป็นอธิบดีอารมณ์ ความไม่รู้เป็นอารมณ์ก็เป็นใหญ่นำดิ่งสู่เดรัจฉานทันที แล้วก็แปลก เดรัจฉานนะ จะไม่ไกลบ้านตนเอง จะเกิดใกล้ๆบ้านตนเอง แม้แต่ไปเกิดไกลบ้านหน่อยมันก็มีกรรมคนหิ้วเอามาใส่ที่บ้านมาแล้วมึงเคยอยู่ที่นี่ก็ไปอยู่ที่นี่ นี่ฮะ เองเคยที่ไหนกรรมมันก็จะช่วยกระพือพัดให้เจ้าของบ้านนะนะไม่เอาเอาไปไว้ที่โน้น โน้นไปไว้บ้านโน้น แน่ เอาเข้าทางประตูไปได้ก็เข้าทางรั้วแหวกไปโยนมันดันไปนี่นะ แล้วมันก็สึกกระเสือกกระสนจะไปนะเห็นบ้านนั้นก็วิ่งไปบ้านนั้นแหละ แล้วก็แปลกสงสารน่ารักจังเลยเนี่ยตัวผู้ด้วยโอ้ยน่ารักลายก็สวยสีก็สวย อ่ะทำไมเราจึงรักเขา ทำไมจึงจะพอใจเขาทำไมจึงอยากให้เขาเนี่ยมาอยู่กับเรา อืม จมพลัดจมผลูนะฮะ ใช้คำว่าจำพลัดจมผลูเข้าใจไหม ไปเกิดที่สำนักอ่ะ เออมีคนไปทำบุญที่สำนัก ขอ ผมบอกต้องขอกับแม่มันนะ ขอกับผมไม่ได้ เอ้า ผมไม่ได้เป็นเจ้าของใช่ไหมแม่มาเป็นเจ้าของไปเส้นไปไหว้กันเอาเอง ถ้าอุ้มไปมันไม่หวงก็แสดงมันให้ เอาไปหมด ขนไปหมด อ้าว เราก็รู้ว่าเห็นไหม กรรมมันพัดให้มาเกิดคอยบ้านเจ้าบ้านเจ้าช่องที่เคยอยู่ด้วยกันมันคอยที่นี่สักวันหนึ่งนะคนที่บ้านที่มันเคยอยู่เคยอาศัยจะต้องมาที่นี่แล้วมาเห็นแล้วเป็นไงครับ อยากได้รักใครสงสารแน่ ทุกอย่างมีเหตุมีผลครับ มันไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆหรอกครับ นี่เราศึกษาคำสอนพระเจ้าแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ทุกอย่างมีเหตุมีผล เราก็สาวที่ครับ สาวผลไปหาเหตุ สาวเหตุไปหาผล นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเราเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมโดยที่เข้าใจกรรมคืออะไร นะฮะผลของกรรมคืออะไร นาเหตุให้เกิดกรรมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมาจากอะไร เรียนเถอะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ นะจะได้รู้ได้เข้าใจสิ่งที่เราประสบนั้นนะมันไม่พ้นกฎแห่งกรรมหรอกครับ ฉะนั้นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา อันนี้เรื่องฝ่ายดีฝ่ายกุศลนะฮะ มันไม่พ้นกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นความชั่วต่างๆก็ไม่พ้นกฎแห่งกรรม เรียนซะและเราก็จะได้สบายใจ รู้ความเป็นจริง เมื่อถึงคราวพิจารณาแล้วทำไมเราจึงต้องอาภัพอย่างนี้ ทำไมเราต้องมาเกิดมาจนสวยก็ไม่สวยดำก็ดำเตี้ยก็เตี้ย โยกก็โยก เพราะสิ่งเหล่านี้มันแก้ไขไม่ได้ พอเรามีปัญญาปุ๊บเอาละ น่าเรารู้แล้วทำไมถึงเตี้ย ทำไมถึงสูงโยง ทำไมถึงดำ อ่าทำไมถึงไม่สวยเขาเขาทำไมอยู่ที่ไหนก็โดนใส่ร้ายป้ายสี ไม่ใช่ทาสีนะฮะ ป้ายสี ทาเนี่ยเขายังประนีประนอมกันนะฮะใช่เปล่าฮะถ้าป้ายนี่เปรี้ยง นี่ฮะ เพราะฉะนั้น มันต้องมีเหตุ จึงจะมีผล มันจะมีผลโดยไม่มีเหตุไม่ได้ครับ เสียงระฆังดังเนี่ยมันดังเองไม่ได้แล้วครับ ต้องมีเหตุให้มันดังใช่ไหมล่ะ เมื่อมีเหตุให้ไม่ดังมันดังมันก็ต้องดัง ถ้าไม่มีเหตุให้มันดังมันจะอยู่เฉยๆดังเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แม้แต่ฟ้าร้องต้องมีเหตุให้มันดังเป็นฟ้าร้องที่จริงฟ้าไม่รู้เรื่อง แต่เราบอกฟ้ามันร้องฟ้ามันผ่าฟ้าก็บอกกูเปล่า <laughs> เอ้าเราไปโทษฟ้าได้ไงครับ เอาเวลาผมนั่งเครื่องบินไปอะเครื่องบินเขาบินสูงฮะข้างล่างนี่มืดตื้อเลยนะปั๊บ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 เอ๊ะ มันไม่ได้เกิดที่ฟ้าได้สิแปลบๆนะมันเกิดที่เมฆ ใช่ป่ะแต่เราอยู่ข้างล่างบอกฟ้าแลบ <laughs> ฟ้าร้อง เอ๊ะเราอยู่เหนือเหนือเมฆไปแล้วมันก็เหนือไปก็เป็นฟ้าใช่ไหมครับมองไปนะคลื่นมันก็อยู่ข้างล่างมันไม่ได้บนฟ้าฟ้าไม่ได้ร้อง ฟ้าก็ไม่ได้แลบ นะฮะแต่เป็นเรื่องของอุตุ อ่าเป็นเรื่องของ สีตะเตโชกับอุณหะเตโช เราเรียนธรรมะแล้ว เราจึงต้องเข้าใจว่าฟ้าร้องฟ้าไม่ได้ร้อง นะฮะฟ้าผ่าฟ้าก็ไม่ได้ผ่า เป็นเรื่องของธรรมชาติระหว่างอุตุกับอุตุด้วยกัน และอยากจะรู้ว่าฟ้าร้องมันทำไมถึงดังได้แล้วอุตุกับอุตุก็เอาเหล็กเผาไฟแดงโชนเลยครับไปจุ่มน้ำดังไหมฮะ โอ้นี่ไง ความต่างศักย์ของความร้อนกับความเย็นเจอกันก็เปรี้ยงสิครับ ฉะนั้นเราเผาเหล็กให้ร้อนนะฮะมาจุ่มน้ำสิครับดังอย่างกับฟ้าร้องกันนะ เช่นเป็นเรื่องของอากาศ ความร้อนกับความเย็นมาเจอกันเมื่อไหร่มันก็มีปฏิกิริยาทางเคมีของเขาอย่างนั้น อันนี้เป็นเรื่องของสสารและพลังงานที่พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงไว้ แต่เราไม่ได้เรียน ถ้าไม่เรียนเราก็เลยไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็บอกฟ้าร้องโทษฟ้าเห็นไหม ถ้าฟ้าพูดได้ฟ้าบอกฉันเปล่านะโยม <laughs> เปล่าเลยไม่ได้ร้องเลยอยู่อย่างผาสุก <laughs> น้ำ เราก็บอกน้ำขม ใช่ปะ น้ำขม ทำไมน้ำขมเพราะมีสารแห่งความขมเข้าไปปน แต่เราไม่โทษสารแห่งความขมเข้าไปปน แล้วเราก็โทษน้ำขม ที่จริงน้ำมันก็ไม่ได้ขม ใครขมฮะ คนกิน <laughs> เอาใช่ปะตามหาสิครับเราเรียนธรรมะนี่นะครับเหตุอยู่ที่ไหนผลมันอยู่ที่ไหนและความเข้าใจมันอยู่ที่ตรงไหนตามหาเถอะครับ นะ เพราะนั้นวกกลับมาถึงเรื่องกรรม กรรมคืออะไร ตอบได้ยังฮะ กรรมคือการกระทำ ทำกรรมดีเรียกว่ากุศลกรรมทำกรรมที่ไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าตัวกรรมก็คือ เจตนา อ่าตัวกรรมก็คือเจตนา เจตนา คืออะไรความต้องการ แต่นั้นเจตนาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็มีความต้องการขึ้นที่นั้น ส่วนจะต้องการในทางอะไรต้องการในทางดีก็เรียกว่ากุศลเจตนา ต้องการในทางที่ไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลเจตนา แล้วเมื่อเรารู้จัก ตัวกรรมคือตัวเจตนาเจตนาคือความต้องการความต้องการนี้เป็นตัวกรรม เมื่อความต้องการเป็นตัวกรรม เมื่อเกิดความต้องการขึ้น เมื่อเกิดความต้องการขึ้น จะสำเร็จสมตามความต้องการหรือไม่สำเร็จผลตามความต้องการเนี่ยขึ้นอยู่กับสามระดับ เข้าใจไหมฮะนี่ผมสรุปให้ฟังนะฮะ ขึ้นอยู่กับสามระยะ เจตนานะฮะ ความต้องการที่เกิดขึ้นมีสามระยะระยะที่หนึ่งเรียกว่าบุพเจตนา ระยะที่สองเรียกว่ามุญจนะเจตนาระยะที่สามเรียกว่าอปรเจตนาเอาแค่สาม ที่จริงมีสี่เอาแค่สามกันเพื่อที่จะได้ไม่สับสน นะเอาสามระดับก่อน ตอนนี้เจตนาตกลง เป็นตัวสร้างกรรมถูกต้องไหมฮะ การสร้างกรรมของเจตนานั้นมีสามระยะ ก่อนทำ คือคิดอยู่ในใจก่อน ก่อนทำนะคิดอยู่ในใจก่อน ขณะทำลงมือ ทำเสร็จแล้วจึงจะสำเร็จเป็นกรรม กุศลก็ต้องประกอบด้วยองค์สามคือก่อนทำขณะทำหลังจากทำเสร็จแล้ว อกุศลก็ประกอบด้วยองค์สามก่อนทำขณะทำทำเสร็จแล้ว ท่านี้เรามาพูดถึงเรื่องนี่สรุปให้ฟังนะฮะ สรุปให้ฟังนะฮะ แล้วก็จะไม่พูดซ้ำอีกแล้ว สรุปให้ฟังตรงที่ว่า ก่อนที่จะทำ เจตนาคิดอะไร เจตนาคิดอะไร เจตนาจะเกิดลำพังเจตนาไม่ได้มาเกิดพร้อมกับจิตใช่ไหมฮะ เจตนาเนี่ยเกิดพร้อมกับจิตนะแต่ก่อนทำ จิตคิดอ่าก่อนทำเนี่ยเรียกบุพเจตนา ก่อนที่จะทำลงไปต้องมีการประสบกับอารมณ์เป็นประการที่หนึ่ง เราเรียนแล้วนะประสบกับอารมณ์ ขั้นที่สอง เกิดความต้องการ เห็นไหมฮะเราเห็นได้ใช่ไหมเห็นปุ๊บนั่นคือการประสบอารมณ์แล้วอยากได้ อยากจะด่าอยากจะตบอยากจะทำลายอยากจะกราบอยากจะไหว้อยากจะให้อยากจะอยาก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 เกิดความต้องการในใจแล้วทั้งกุศลและ อกุศล ตรงนี้ถ้าผมอยากถ้า ท่านทั้งหลายสามารถเข้าใจตรงนี้ จิตกับอารมณ์ขออภัยจิตกับเจตนาเนี่ยประสบกับอารมณ์ปุ๊บ เกิดความต้องการ เมื่อต้องการแล้วก็สร้าง สร้าง สร้างความต้องการขึ้นมา ฉะนั้นบุพเจตนามีกี่ขั้นครับ มีกี่ขั้นครับบุพเจตนา หนึ่งประสบกับอารมณ์ละ สอง สองเป็นไงครับ เกิดความต้องการ สาม สร้างรูป ตามความต้องการนะฮะ อันนี้เป็นบุพเจตนาสามขั้นนะ นาสามขั้น จากนั้นก็ลงมือตามความต้องการนั่นเป็นมุญจนะเจตนา ดำเนินการตามความต้องการเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเป็นอปาระเจตนา ในทางความดี เห็นพระ อยากจะใส่บาตร เห็นพระนี่คือการประสบการณ์ลมใช่ไหม นาต้องการจะใส่บาตร นั่นคือเกิดความต้องการ คิดจะเอาอะไรใส่บาตรดีก็หาสิ่งนั้น หาสิ่งนั้น นะ นั่นก็เห็นพระแล้วก็ นะเห็นพระ คิดจะใส่บาตรหาสิ่งที่จะใส่บาตร ได้สิ่งที่ใส่บาตรแล้วก็ ใส่บาตรนั่นคือ มุญจนะเจตนา ใส่บาตรเสร็จสับแล้วปลื้มใจไม่เสียดายเลย สำเร็จเป็นกุศลกรรมแล้ว ท่านทั้งหลายครับ การสำเร็จเป็นกุศลกรรมนั้น เราจะเห็นได้ว่า จิตไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเลยนะฮะ มีความต้องการ ที่จะใส่บาตร เกิดความต้องการที่จะใส่บาตรหาสิ่งที่ต้องการที่จะใส่บาตรแล้วจึงใส่บาตรลงไปพร้อมกันกับปลื้มใจอิ่มใจ แล้วก็สำเร็จเป็นกุศลกรรม สำเร็จเป็นกุศลกรรมเนี่ยด้วยอารมณ์สามระดับใช่ไหมครับ ด้วยอารมณ์สามระดับนะผมอยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจนี้กันนะ สำเร็จเป็นกรรมได้ด้วย สร้างอารมณ์ไว้สามระดับ จิต กับเจตนาที่เป็นกรรม สร้างอารมณ์ไว้สามระดับ และจิตก็ดับไป ส่วนอารมณ์จากปัจจุบันอารมณ์ก็เป็นอดีตอารมณ์เป็นอนาคตอารมณ์ส่วนจิตดับไปไม่เหลือ เราจะเข้าใจตรงนี้ไหมฮะ จิตบุญเนี่ยเกิดขึ้นมาสร้างอารมณ์ แล้วสร้างอารมณ์ตามความต้องการเสร็จแล้วจิตบุญก็ดับไป ดับไปพร้อมกันกับ เกิดผลของจิตบุญฮะ เกิดผลของจิตบุญ แล้วอารมณ์เนี่ยฮะก็เป็นอารมณ์ของผลจิตบุญที่จะมารับ เอาอารมณ์นี้ ค่อยๆระดับความให้ดีนะฮะ จิตบุญเกิดแล้วก็ดับ ดับไปพร้อมกับมีผลของตนเองที่เรียกกันว่าวิบาก จิตบุญสร้างอะไรไว้ครับสร้างอารมณ์ไว้ จิตบุญสร้างอารมณ์ไว้นะฮะ แล้วก็ดับไป อารมณ์นี้ไม่สูญนะครับ อารมณ์นี้ไม่สูญนะครับ ไม่ได้ดับไปนะครับ ยังมีอยู่นะครับ อารมณ์ที่ยังมีอยู่นะครับไม่สูญไปนะฮะ แล้วเมื่อกุศลจิตดับไปแล้วก็มีวิบากที่เป็นผลของกุศล วิบากนี้ก็จะมีอารมณ์ที่สร้างเอาไว้ เป็นอารมณ์ อารมณ์ที่วิบากขออภัยอารมณ์ที่กุศลจิตสร้างไว้เนี่ยก็จะมาเป็นอารมณ์ของวิบาก เพราะฉะนั้นผมจึงบอกกับท่านทั้งหลายมาแล้ว ทำบุญไม่ได้ได้บุญ ทำบุญแต่ได้ผลของบุญ ผลของบุญในที่นี้ ถ้าเราไม่เรียนเรื่องนี้เราจะไม่ทราบว่าทำบุญแล้วผลของบุญมันอยู่ที่ไหน จำไว้นะฮะ ผลของบุญอยู่ที่อารมณ์ที่ตนเองสร้างไว้ กับจิตที่เป็นผลของบุญเนี่ยจะมารับอารมณ์ที่ตนเองสร้างไว้ ส่วนกุศลจิตดับไปแล้ว เขาไม่มาทำงานอย่างนั้นกุศลจิตแต่วิบากที่เป็นผลของกุศลจิตภาษาธรรมะเรียกว่ามหาวิบากจิตมหาวิบากจิตก็มารับอารมณ์ตามที่กุศลจิตสร้างไว้นั่นแหละครับ กุศลจิตสร้างไว้อย่างไรกุศลจิตดับไปแล้วอารมณ์นี้ก็จะเป็นอารมณ์ของมหาวิบาก จะมารับอารมณ์นี้ครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้นะครับ ทั้งในส่วนของบุญทั้งในส่วนของบาปเหมือนกันเปรียบ ก่อนทำบาปก็ต้องสร้างอารมณ์ไว้ อารมณ์ของการทำบาปก็จะมีอยู่อมตะนิรันดร์กาล ส่วนจิตที่ทำหน้าที่ทำบาปดับไปแล้ว ดับไม่ดับเปล่าแต่มีผลของตนเองไว้ ผลของตนเองก็จะมารับอารมณ์ที่ได้สร้างทำบาปเอาไว้นั่นนะครับ แล้วการทำบาปก็อยู่ที่อารมณ์การทำบุญก็อยู่ที่อารมณ์ จิต บุญ สร้างอารมณ์ ที่เป็นบุญ เมื่อจิตบุญดับไปแล้วมหาวิบากก็จะมารับอารมณ์ที่จิตบุญสร้างไว้ นั่นจิตบุญสร้างไว้อย่างไรก็จะเป็นมรดกของ ผลบุญ คือมหาวิบาก จะมารับเอาอารมณ์เนี้ย ค่ะ เป็นอารมณ์ปฏิสนธิในภพใหม่ต่อไป เพราะถ้าสร้างกรรมไว้ครบสามการนะฮะ บุพเจตนามุญจนะเจตนาพระเจตนาครบสามการกำลังของกุศลนี้ ให้ผลสองการฮะปฏิสนธิการ กับปวัติการคือนำเกิด นำเกิด เมื่อเกิดแล้วก็ให้ผลหลังจากเกิด ตรงนี้เรายังจะพูดกันอีกหลายจุดนะครับตรงนี้นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ผมอยากจะให้เราได้เข้าใจตรงนี้กันว่ากรรมดีกรรมชั่วขึ้นอยู่กับเจตนาต้องการอะไร ฉะนั้นเจตนาจึงเป็นตนเจตนาเป็นผู้ที่สร้าง ความต้องการความต้องการที่สร้างเสร็จแล้วนั่นแหละครับ เขาเรียกกันว่า เป็นผลของบุญหรือเป็นผลของบาปที่ตนเองสร้างไว้ นะ เอาไปครับ เจตนาที่เป็นกุศลเรียกว่ากุศลธรรมานี่เรียนแล้วนะฮะ เจตนาที่เป็นบุญหรือ หรือ เรียกเจตนาที่เป็นกุศลเรียกว่ากุศลธรรมา ที่เรียกว่าทำบุญหรือเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุนั่นแหละครับ นะกุศลหรือทำบุญเนี่ย เหมือนกัน บุญหรือกุศลน่ะเป็นชื่อของเหตุ เหตุดี นะฮะ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุก็ได้นะฮะนามีสิบประการ ในสิบประการ เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันทำความเข้าใจนะครับ ผมขออธิบายก่อนก่อน มิฉะนั้นแล้ว ทำบุญเราก็จะไม่รู้ว่าบุญคืออะไร ทำบุญก็ไม่รู้ว่าบุญคืออะไร ให้เราได้เข้าใจที่เรียกว่าบุญเพราะเป็นเหตุจำไว้นะฮะบุญเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดผลดี ที่เรียกว่าบุญนะเพราะเป็นเหตุให้เกิดผลดีครับ จำประโยคนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เรียกว่าบุญนะเพราะเป็นเหตุให้เกิดผลดี ที่เรียกว่ากุศลเพราะเป็นเหตุให้เกิดวิบากดี เพราะบางทีเราพูดทำบุญทำกุศลกันนะเรา แล้วเราก็ไม่รู้บุญกับกุศลมันต่างกันอย่างไร เรียกบุญ ให้เข้าใจว่าหมายถึงเหตุ นะเหตุให้เกิดผลดี ก็เรียกกุศลเพราะเป็นเหตุให้เกิดวิบากดี คิดว่าเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันต่างกันโดยพยัญชนะโดยอรรถะคือความหมายแล้วเหมือนกัน เหตุให้เกิดผลดี ผลนี่ก็คือวิบากนั่นเองนะครับ วิบากดีเราเรียกกันว่ามหาวิบากหรือหรือกุศลวิบากก็ได้นะครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมาและลูกหลานรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับท่านพลโทพันโทบุญเกียรติ แล้วก็ร้อย ตรีชำนาญอ่วมบุญมาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธนัญญาขาวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสดีจันสุโขร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณสะอาดอวบบุญมาและลูกหลาน และพันโทบุญเกียรติร้อยตรีชับดานอวมบุญมาพร้อมลูกหลาน และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย